ขออนุโมทนาบุญกับ ทุกรูปทุกคน นิสิตระดับ ปริญญาเอกสาขาวิชาพระพุทธศาสนาภาคพิเศษนำโดย รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประพันธ์สุภสร <coughs> ได้มาร่วมกันทำ กิจกรรมที่ เป็นประโยชน์ อย่างยิ่งและเป็นบุญ เป็นกุศลมหาศาล เฉพาะส่วนที่หนึ่งเนี่ยเป็นการ สืบสานปณิธานของ พระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จ พระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสนะมหาเถระ และพระเดชพระคุณ เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ปอประยุตโต ที่ ได้จัดหาที่ดิน สร้างเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ของ มหาจุฬาเป็นการเฉพาะ ก็เอา ปัจจัยเอาเงินจากหรือจะเป็นมูลนิธิมจรในเบื้องแรก มาซื้อที่ดินที่ บริเวณแห่งนี้แล้วก็ได้ มีการพัฒนาเรื่อยมา และเป็นรูปเป็นร่างเป็นการ เฉพาะก็อาศัยนิสิต บัณฑิตวิทยาลัยของเรานี่แหละ เป็นผู้เริ่มบุญ ในช่วงนั้นก็ประมาณ ในช่วงพศสองพัน สองพันร้อยสี่สิบห้า สี่หก สี่เจ็ดในช่วงนี้ในช่วงที่ เป็นคณบดีบัณฑิตวิทยาลัยอยู่ เมื่อก่อนก็ไม่ค่อย ได้มาจัดกิจกรรมพวก นิสิตพวกเจ้าหน้าที่ นานๆก็มาทีหนึ่ง ก็ พานิสิตระดับบัณฑิต วิทยาลัยของเราระดับบัณฑิตศึกษาเนี่ยมาปฏิบัติ แล้วก็อาศัยกำลังพวกเราก็ช่วยกันสร้างตรงนั้นตรงนี้ญาติโยมเห็นว่ามาปฏิบัติ อยู่เนืองๆก็เลยสนับสนุนก็เห็น สถานที่ ที่เป็นสัปปายะอยู่ในปัจจุบันนี้แหละ ก็อาศัยนิสิตระดับ บัณฑิตศึกษาของเรา มาช่วยกัน เรื่องอาคารสถานที่สถานที่ที่อำนวยความสะดวกต่างๆก็พอสมควรแล้วแต่ว่า เนื่องจากอยู่ในป่าในเขา สภาพแวดล้อมคุกคามบ้างก็ ทรุดโทรมไปหลายส่วน อาจารย์ประพันธ์กับ พระสงฆ์ก็ลองลองเดินดูว่าตรงไหนต้องมี ชำรุดใช้ใช้การไม่ได้ เนื่องจากว่าช่วงโควิดสองปีเนี่ยไม่ได้มาจัดกิจกรรม คนไม่ได้มาใช้มันก็เลยค่อนข้างจะทรุดโทรม แต่จากนี้ไปก็ ให้ ท่านพระครูปลัดอุทัยพละเทโวได้ จัดกิจกรรมการปฏิบัติ ทุกเดือน มากบ้างน้อยบ้างตาม มาตรการของบางฝ่ายบ้านเมืองว่าจะให้ ทำกิจกรรม ได้ระดับไหนแต่ว่าต้องมีการจัดกิจกรรมทุกเดือนแล้วก็ ให้เป็นสถานที่ ที่เป็นไปตามเจตนารมณ์ของเจ้าประคุณสมเด็จทั้งสองรูป อันนี้ส่วนที่หนึ่งเราได้มาสืบสานเจตนารมณ์ของท่านที่ประสงค์จะให้สถานที่แห่งนี้มีสัปปายะมีความสมบูรณ์ ส่วนที่สองเนี่ยมา ช่วยดูแลช่วยบำรุง พัฒนาสถานที่ ให้ มีสัปปายะ เหมาะสำหรับการปฏิบัติ การทำกิจกรรมของคนทั่วๆไป ไม่ใช่เฉพาะ ผู้ใหญ่เท่านั้นเยาวชน นักเรียนในพื้นที่ก็มาทำกิจกรรมอยู่เป็นประจำมาเข้าค่าย มาทำกิจกรรมเกี่ยวกับพระศาสนา บุญที่ถือว่า บุญที่งอกงาม ทั้งตัวบุญและอานิสงส์ผลของบุญที่งอกงามขึ้น ทุกคืนทุกวัน เหมือนกับดอกเบี้ย ก็คือบุญที่เกิด จากการ ปลูกป่า ทำบ่อน้ำ สร้างสะพาน ทำที่พักอาศัย สำหรับสาธารณะ เนี่ยเป็นบุญที่ทำครั้ง เดียว แล้ว เรามีส่วน ได้ผลของบุญนั้นอยู่ทุกคืนทุกวัน พระพุทธองค์ตรัสตอบ ผู้ที่สงสัย เทวดาอารักษ์ที่มาถามว่าทำบุญอะไรที่ ไม่ต้องทำทุกวันแต่ว่าได้บุญทุกวันเนี่ย ก็คือปลูกต้นไม้ปลูกป่าสร้างสะพานทำบ่อน้ำทำที่พักอาศัยสำหรับที่สาธารณะ เพียงแต่ให้เราที่เป็นทายกผู้ให้ผู้ทำบุญเนี่ยอย่าลืมให้อนุโมทนาทุกคืนทุกวัน ที่บุญเพิ่ม งอก งามขึ้นผลของบุญมีอยู่ทุกคืนทุกวันก็โดยเหตุว่า เป็นสถานที่ เป็นแหล่งที่ทั้งคนทั้งสัตว์ ได้มาอาศัย ต้นไม้ใบหญ้า ไม่ใช่เฉพาะคนที่มาอาศัยร่มเงา สัตว์ป่านานาชนิด มีมากขึ้นเกิดทรัพย์ในดินขึ้นมาอีก คนก็มาอาศัยทรัพย์ในดินอีก เพราะฉะนั้นคนสัตว์ได้มาอาศัยร่มเงาของต้นไม้เป็นที่พักที่อาศัย เราก็ได้ ผลได้อานิสงส์จากการที่ คนสัตว์ได้มาอาศัยร่มเงาเป็นที่พักที่อาศัยนั้น คนเดินข้ามสะพานรถข้ามสะพาน สร้างข้ามความยุ่งยากเราก็ได้อานิสงส์ เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นถาวรวัตถุที่ไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหนเป็นที่ใช้ประโยชน์ ของคนของสัตว์ทั้งหลาย ยั่งยืนนาน ขุดบ่อก็เหมือนก็เหมือนกันน่ะคนได้ใช้ประโยชน์สัตว์ได้ใช้ดื่มกิน ให้ความ ชุ่มชื่น เราก็พลอยได้อานิสงส์ได้บุญไปทุกขณะ ที่พักอาศัยที่สาธารณะเช่นเดียวกันเนี่ยเรามาดู มาสร้างมาดูแล ทุกครั้งที่มีการใช้ประโยชน์เราก็ได้บุญได้อานิสงส์จาก การใช้ประโยชน์นั้น เพราะฉะนั้นอย่าลืมแล้วก็อนุโมทนาอยู่เนืองเนือง ให้บุญเรา งอกงามขึ้นทีละเล็กทีละน้อย จะช่วยดูแลรักษาชีวิตของเราให้มีความเกษมสำราญอยู่รอดปลอดภัย อาศัยบุญ ให้มากในปัจจุบันเนี่ยก็คือคุณงามความดีทำไว้ให้มาก โดยรูปแบบ ต่างๆ มาครั้งนี้ก็ได้หลายส่วนส่วนที่เป็นต้นไม้ส่วนที่ เป็นบ่อน้ำไกลๆนั่นแหละเมื่อก่อนหน้าแล้งจะไม่มีน้ำ ลำธารข้างๆเนี่ย ก่อนนั้นน่ะน้ำพอมีบ้างหน้าแล้งแต่ว่าหลังๆมา ด้วย เหตุปัจจัยหลายอย่าง มีคนใช้เยอะบ้างฝนน้อยบ้าง หน้าฝนน้ำ มาก็ไหล ไม่มีที่กักเก็บ ทางบริษัทห้างร้านในพื้นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประชาชนในพื้นที่ก็มาทำฝายไว้เอาไว้สอง สองจุด เราจะเห็นว่าน้ำ ไหลตลอดเพราะว่าหน้าฝนน้ำมาก็กักเก็บน้ำเอาไว้ เป็นประโยชน์มหาศาลจริงๆ ทั้งปลาทั้งนกทั้งสัตว์สารพัดชนิดเราก็ได้ความชุ่มชื่นจาก น้ำ ต้นไม้ใบหญ้าได้ประโยชน์ได้อานิสงส์ เอาก็ไปช่วยซ่อมช่วยเสริมเนื่องจากว่าน้ำมามากก็ชำรุด ได้ คลองสำหรับ ที่จะทำสวน เกษตรไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อ การจำหน่ายเพื่อการบริโภคเป็นการเฉพาะแต่เป็นไปเพื่อสร้าง ความรู้สึกที่ดีๆของคนทั้งหลายที่ ผ่านมาผ่านไปมาปฏิบัติธรรมหน้าที่การงาน ให้พวกเราได้ รับรู้ได้ เป็นหลักคิดร่วมกันว่าการสร้างคุณงามความดีให้เกิดขึ้นในคนในสังคมในประเทศชาติเนี่ย มีอยู่สามส่วนหลักๆที่จะสำเร็จผลได้ ส่วนที่หนึ่งก็คือเรื่องคำแนะนำสั่งสอน ให้พวกเรามีจิตอาสาคนทั้งหลายมีจิตอาสาคนที่ได้รับชมการถ่ายทอดทาง เอ็ม ซี ยู ได้เป็นหลักคิดร่วมกันว่าถ้า มีกุศลเจตนาที่ จะทำให้เกิดคุณงามความดีในคนในบ้านเมืองในสังคมประเทศชาติของเราก็คือมีจิตอาสาในการที่ จะสอนจะแนะนำ ไม่ดูดาย ภาษาหลวงพ่อสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ใช้นิยมใช้คำว่าปรโตโคสะ ถ่ายทอด สื่อสารโดยช่องทางต่างๆด้วยสุจริต วาจาสุจริตข้อมูลสุจริตสัญลักษณ์ สุจริตเครื่องหมาย โดยเฉพาะสุจริตวาจาการถ่ายทอดจากคนสู่คนมีประสิทธิภาพมาก อันนี้เป็นองค์ประกอบสำคัญอันที่หนึ่ง ที่จะทำให้เกิดคุณงามความดี อันที่สองก็คือแบบอย่างต้นแบบ ยิ่งมีมากกลายเป็น วัฒนธรรมของสังคมนั้นของประเทศชาตินั้น การสั่งสอนด้วยวาจาปากเปียกปากแฉะจะได้ไม่ต้อง เหน็ดเหนื่อย คือมีแบบอย่าง ที่ดีงาม ซึ่งแบบอย่างที่ดีงามเนี่ยเป็นแบบให้เดินตามด้วย เป็นแบบให้คนที่ไม่ประสงค์จะเดินตามก็กริ่งเกรงเกรงใจ ก็พลอยทำตามก็เกิดคุณงามความดี อันนี้องค์ประกอบอันที่สองคือแบบอย่างอันที่สามเนี่ยสำคัญอย่างยิ่งคือสภาพแวดล้อม เพราะฉะนั้นธรรมเนียมของ วิปัสสนาจารย์ของการปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนาเรื่องสัปปายะเจ็ด อาวาสโคจรภัสสะบุคคลโภชนะอุตุอิริยาบถ ที่อยู่อาศัย ที่ สัญจรติดต่อสื่อสาร บุคคลกัลยาณมิตร ข้าวปลาอาหาร ดินฟ้าอากาศ และสถานที่ที่รองรับการปฏิบัติในรูปแบบต่างๆเนี่ยให้ความสำคัญ ก็คือสภาพแวดล้อม เพราะฉะนั้นเราก็อาศัยสภาพแวดล้อมทางวัฒนธรรมบ้างสภาพแวดล้อมที่เกิดจากภาพปรากฏออกมาจากการใช้ชีวิตประจำวันของเราบ้างจากการทำหน้าที่การงานบ้าง จากสื่อจากอะไรต่อมีอะไรที่เป็นสภาพแวดล้อมเนี่ย ประสงค์จะให้คนในชาติมี รูปแบบเป็นยังไงสภาพแวดล้อมเหมือนกับเป็นแม่แบบกล่อมเกลา คนในชาติให้เป็นอย่างนั้น โดยที่ไม่ต้องไปสอน โดยที่ไม่ต้องมีต้นแบบแต่ว่าตื่นเช้ามาเขาก็จะเห็นสภาพแวดล้อมอย่างนั้นแล้วก็จะเป็นไปกล่อมเกลาลักษณะนิสัยอย่างนั้นโดยอัตโนมัติเนี่ย เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าชาติไหนที่มีวัฒนธรรมแบบไหนก็จะเป็นอย่างนั้นเปลี่ยนยาก ถ้าไม่ดีไม่งามแล้วก็เหมือนกับ เป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวรเป็นกรรมของชาตินั้นเสียเลยทีเดียว เหมือนกับเป็นวัฒนธรรมในชาติของเขาชาติไหนที่ก็มีสภาพแวดล้อมเป็นวัฒนธรรมที่ดีงามกล่อมเกลาคนในชาติเขาโชคดีนะไม่ต้องไป เหน็ดเหนื่อยในการที่จะไปสอนไปปากเปียกปากแฉะอะไรหรอก ลูกหลานของเราเกิดของเขาเกิดมาเช้ายันเย็นก็ถูกกล่อมเกลาโดยสภาพแวดล้อมทางวัฒนธรรมที่ดีงาม ก็เป็นการส่งเสริมให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกอันนี้ก็เป็นโชคดี เพราะฉะนั้นวันนี้ก็มาร่วมด้วยช่วยกันในการสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีงามให้กับสถานที่ ปฏิบัติธรรม คนมาปฏิบัติธรรม อาศัยคำแนะนำจากวิปัสสนาจารย์จาก แบบอย่างที่ดีงามของเพื่อนของกัลยาณมิตรแล้วก็มา อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีงามเป็นสัปปายะ ซึมซับ ก็จะเกิดความงอกงามทางด้านจิตใจ มหาศาลอันนี้เป็นบุญใหญ่กุศลใหญ่จริงๆที่เรามาทำ กิจกรรม อย่างนี้หาโอกาส ทำกิจกรรมลักษณะอย่างเนี้ยอยู่เนืองๆบางทีอาศัยนายกนายขอคนใดคนหนึ่งมาทำ ก็ใช้กำลังกายกำลังสติปัญญา กำลังทรัพย์มาก มาร่วมด้วยช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยจะได้ แบ่งเบาภาระกันและกันในการทำคุณงามความดีนะอนุโมทนาบุญกับ ทุกๆท่าน
ในการมาครั้งนี้นะครับเราได้นำ นิสิต รุ่นที่แปดนะครับรุ่นที่แปดรุ่นรุ่นเซียนครับ
รุ่นเซียนแปดเซียน
รุ่นที่แปดมาทั้งหมด สามสิบรูปคนนะครับมาทำสามโครงการด้วยกันหนึ่งก็คือพุทธเกษตรนะครับมีหัวหน้า ทั้งฝ่ายฆราวาสแล้วก็ฝ่ายบรรพชิตนะครับแล้วก็ พุทธเกษตรทำทำสองวันเลยนะครับแล้วก็พัฒนาห้องสมุดนะครับเมื่อเช้าท่านเจ้าคุณอธิการท่านไปเปิดห้องสมุดให้พวกเราแล้วเพื่อสร้างปัญญาด้วยแล้วก็ทำความสะอาดนะครับคนนี้ทาสีครับ คุณโยกสุริยะ <laughs> เจ้าของทาสีเก่งนะครับแล้วก็นิสิตทุกรูปทุกคนมาร่วมกันด้วยจิตใจที่อาสาพร้อมที่จะพัฒนาแล้วก็เป็นต้นแบบให้กับ นิสิตรุ่นน้องแล้วก็รุ่นต่อๆไปนะครับในการที่จะมาพัฒนาเพื่อที่จะได้เป็นแหล่ง สร้างเสริมพัฒนาจิตใจตามที่ หลักการของมหาวิทยาลัยเรานะครับก็คือมีจิตอาสาพัฒนาชุมชนและสังคมนะอาจารย์พระครูครับ
เห็นความตั้งใจและความจริงใจโดยเฉพาะความสุขที่ได้ปฏิบัติภารกิจ ทุกๆอย่างที่ได้มอบหมายอย่างเต็มใจนะคะไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยนะคะถึงแม้ว่าจะนอนจะปวดเมื่อยล้าเช่นภารกิจเรื่องของการทำความสะอาดลานธรรมนะคะก็ทุกอย่างทุ่มเทนะคะทุ่มเทมากเลยนะคะภารกิจปลูกต้นไม้โหขุด ขุดดินปลูกต้นไม้ได้อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยนะคะแล้วก็ภารกิจเรื่องของการจัด ห้องสมุดนะคะเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์แล้วก็จัดอย่างสวยงามเป็นระเบียบนะคะสิ่งที่ได้เห็นชัดเจนคือความรักและความสามัคคีในหมู่คณะ
ในนามนิสิตเมื่อวานนี้พวกเราได้ทำโดยโดยเฉพาะยิ่งการทำความสะอาดพระพุทธรูป มันเป็นความรู้สึกที่ ที่ดีมากนะฮะ เท่าที่พวกเราได้ทำตั้งแต่ที่สร้างมายังไม่ได้ทำความสะอาดเลยมั้งเพราะนั้นเราจะมองเห็นว่าภูมิทัศน์วันนี้ ทุกอย่างเรียบร้อยดีมากด้วยอาศัย นักศึกษาทั้งพระทั้ง คฤหัสถ์ได้มาช่วยกันพัฒนาเรามาทำเอาบุญด้วยพัฒนาด้วยเพราะนั้นถ้าเราได้ทำบุญอย่างนี้แล้วเนี่ยชีวิตของเราก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะ
ณพื้นที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้เป็นหนึ่งในโครงการก็คือในเรื่องของสวนพุทธเกษตร แต่เนื่องจากตรงนี้ขาดน้ำเราจึงเริ่มการปรับปรุงพื้นที่โดยการขุดคลองไส้ไก่ณด้านหลังเนี่ยครับเราจะเห็นแล้วว่าตอนนี้น้ำอุดมสมบูรณ์น้ำไหลชุ่มฉ่ำชื่นใจ ต้นไม้ตรงนี้จะทำให้ต้นไม้ชุ่มชื่นและเติบโตขึ้นมาให้ความร่มรื่นและให้ผลิตผลที่ดีที่สุดครับนั่นคือสิ่งหนึ่งที่พวกเราตั้งใจมาทำ ส่วนกิจกรรมที่สองนะครับห้องสมุดเราก็ได้มาปรับปรุงจนกระทั่งเมื่อสักเมื่อเช้านะครับท่านอธิการท่านได้เมตตาไปดู ท่านก็เป็นที่ชื่นชอบพึงพอใจ พวกเราเหล่านิสิตนะครับ ทุกคนที่ได้ร่วมกิจกรรมเหล่านี้ เราก็มีความสุขที่ได้กระทำสิ่งที่ดีงามนะครับ และกิจกรรมที่สามนะครับลานธรรมนะครับ ซึ่งไม่ค่อยได้มีการดูแล เราก็ร่วมกิจกรรมกันในการทำความสะอาดดูแล ปรับปรุงจนกระทั่งอยู่สภาพที่ดีพร้อมใช้และสะอาดสะอ้านนะครับ เพราะฉะนั้นกิจกรรมทั้งสามกิจกรรมวันนี้ในส่วนของพทดรุ่นแปดภาคเสาร์อาทิตย์ที่เรามาทำเนี่ยครับในจำนวนสองวันนี้ก็นับได้ว่าพวกเรามีความสุขทุกคน แล้วก็เป็นที่พึงพอใจของท่านอธิการ พวกเราก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นปณิธานที่นิสิตรุ่นต่อต่อไป หรือพวกเราชาวมจทั้งหลายนะครับ จะได้ร่วมกันมาพัฒนาและดูแล จุฬาอาสมเราให้ดียิ่งขึ้น แล้วก็สวยงามยิ่งขึ้น
ขอเจริญพรท่านคณะผู้บริหารอาจารย์เจ้าหน้าที่ ตลอดทั้งญาติโยมพี่น้องสาธุชนชาวพุทธทั้งหลาย การศึกษาบาลีนี้ ถือว่าเป็นการศึกษาต้นแบบรากเหง้าของพระพุทธศาสนา เพราะโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้ว ศาสนาพุทธเนี่ยจะเริ่มต้นด้วยภาษามคธ เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าภาษาบาลี เป็นรากของธรรมะ ที่เราใช้เผยแผ่พระพุทธศาสนาอยู่ทุกวันนี้ ดังนั้นการศึกษาบาลีจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง ที่พระภิกษุสามเณรที่บวชมาในพุทธศาสนาแล้ว ถ้าไม่ได้ศึกษาภาษาบาลีถือว่าไม่ได้ศึกษาแบบแผนของพระพุทธศาสนา จึงถือว่าการศึกษาบาลีมีความสำคัญอย่างยิ่ง และอีกอย่างหนึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่ง จังหวัดนครราชสีมานี่เป็นจังหวัดใหญ่ มีพระภิกษุสามเณรมาสอบเป็นจำนวนมาก รวมแล้วประมาณเกือบพันรูป ทุกประโยคหนึ่งสองประโยคสามและประโยคปทสี่ เพราะนั้น การศึกษาการบาลีนี้จะย้ายไปตามตำแหน่งของเจ้าคณะจังหวัด พอดีว่ามาสอบที่วัดบึง วัดบึงนี้เป็นวัดเก่าแก่โบราณเป็นสำนักบาลีแห่งแรกของจังหวัดนครราชสีมา ผลิตประโยคเก้าผ่านมาหลายรูปด้วยกัน ทั้งเป็นสามเณรที่เป็นปรริญญาเป็นนาคหลวงก็มี เพราะนั้น จึงถือว่าวัดทุกวัดในจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยเบื้องต้นมาเรียนที่วัดบึงทั้งนั้น และผลิตเจ้าคณะจังหวัดหลายรูปด้วยกัน อาตมาเป็นอีกรูปหนึ่งซึ่งเห็นประวัติศาสตร์ของวัดบึงมาโดยตลอด อายุอายุสิบหกขวบเดี๋ยวนี้อายุเจ็ดสิบห้าแล้ว จึงรู้ประวัติศาสตร์ของวัดบึงว่าเริ่มต้นด้วยอะไรและจะดำเนินการต่อไปอย่างไร และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในใจของอาตมาภาพนี่รักภาษาบาลีอย่างยิ่ง ติดใจภาษาบาลี เรียนแล้วมีความสุขเรียนแล้วได้ประโยชน์ เรียนแล้วได้พลานิสงส์จากการเรียน จึงถือว่าภาษาบาลีนี้ ปั้นดินให้เป็นดาวได้อย่างที่เห็น เพราะอย่างยิ่งแล้วพระภิกษุสามเณรที่ศึกษาภาษาบาลีแล้ว เมื่อมีโอกาส ญาติโยมเคารพศรัทธาเลื่อมใสส่งเสียให้ได้ศึกษาเล่าเรียน จนบินข้ามน้ำข้ามทะเลไปศึกษาภาษาบาลีอย่างต่างประเทศอย่างในประเทศอินเดียก็มี ในประเทศอังกฤษในสหรัฐอเมริกาอย่างเงี้ย ก็ถือว่าภาษาบาลีจึง เป็นภาษาที่ปั้นดินให้เป็นดาวได้โดยเฉพาะพระพุทธศาสนา ถ้าหากว่าตราบใดที่ยังมีพระภิกษุสามเณรศึกษาเล่าเรียนบาลีอยู่แล้วเนี่ย ถือว่าศาสนาพุทธยังมีความเจริญมั่นคงในประเทศไทยอยู่ เพราะนั้น นักเรียน ก็ดีครูบาอาจารย์ก็ดีจึงพากัน อยากที่จะศึกษาเล่าเรียนในภาษาบาลี ถึงแม้ว่าการศึกษาบาลีเรียนจบไปแล้วยังสอบเข้างานยังไม่สะดวกเท่าวิชาการทางโลกก็จริง แต่ว่าทุกหน่วยงานยังต้องการพระที่เป็นปริญญา แล้วเข้าไปเป็นสายงานการ เผยแพร่ธรรมะอยู่ในสถาบันต่างๆเป็นอย่างดีเยี่ยมเพราะฉะนั้นจึงถือว่าภาษาบาลีเป็นรากเหง้าของพระพุทธศาสนาเจริญพร